ถูกโจมตี
Tôi liều mạng với mấy người. Sao? Sao?
You have defeated. You have defeated.
Dạt qua liền. Máu đâu đánh lâu thì chết. Sao? Sao?
You have defeated.
Nhảy nè.
Your team has destroyed a tower.
Chả vô cái mỏ.
Onslaught.
Sao? Sao?
Enemy ultimate.
Dạt qua liền.
Double kill. Your team has destroyed a tower. Triple kill.
ครับสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมเมอร์ซ็อก กราวนะครับผมวันนี้เราก็
Ừ, chân ngắn đi bộ mỏi ghê á.
มาอยู่กับเกม RoV นะครับ ทุกคนรู้ป่ะตัวนี้คือตัวอะไร ตัวนี้ก็คือน้องสลิมนี่เองครับตอนนี้น้องสลิมก็มี skin มาใหม่นะ
Sao? Né giùm cái.
เป็น skin การ์ตูนจากเวียดนามนะครับผมมีเอฟเฟกต์กันนะโอ้โหโคตรน่ารัก
Thỏ bảy màu làm giàu cho bạn.
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
Tự nhiên thấy bạo lực trong người ta. Dạt
นี่เป็นไงท่าสองสวยเลยนะบอกตรง
Né giùm cái.
โหดเกิน
สำหรับใครที่อยากได้ skin นี้นะครับตอนนี้ RoV ก็ได้ทำการแจกนะครับผม อย่าลืมเข้าเกมแล้วก็ไปทำภารกิจลับกันได้นะครับ
Xin miếng máu đi.
ส่วนวิธีการได้รับเดี๋ยวผมจะ บอกท้ายคลิป
Mấy người kỳ vọng gì á mà con thỏ.
แล้วกันนะครับผม กลางต่อ
Nhảy nè.
โหมันหนีไปได้ไม่เป็นไร ดูดิน่ารักมากเลยอ่ะ
Dạt qua liền.
หอกแครอท
Né giùm cái.
คือใครพลาด skin นี้ผมถือว่าแบบโคตรพลาดเลยนะ
Xin miếng máu đi.
มันสวยมากจริงข้างล่างเหมือนจะมีประเด็นนะ
Nghe lời thỏ, kiếp này coi như bỏ.
เอาเลยเพื่อนพร้อมแล้ว
โจมตี
ไม่แต่เอาตรงกลางดีกว่า นะคอสเหมือนจะลึกนะครับช็อตนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กระโดดปาเข้าไปตามสูตรกด ulti
Mấy người.
รัวรัวรัวเอาหนืดหนืดเดินไม่ออกหนืดเรียบร้อยครับผม
สวย
เป็นไงโอ้พลังของ skin ดูดิ กระโดดปาไปเข้าหัวหกร้อยเปอร์เซ็นต์ตามมาเพื่อน ไม่น่ารอดนะอย่างเงี้ยเรียบร้อยเป็นไงโอ้โหพลังน้อง skin ใหม่น้องสลิมนะ
Sao? Né giùm cái.
มันชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยผมลืมชื่อไปแล้ว
Chỉ cần đi chung, nhất định sẽ chết chung.
ไม่มี ใครมาช่วยตีเลยวะ
Chả vô cái mỏ, chúng là khỏi tỉnh luôn.
Dragon has been defeated.
ชิงโชคโอ้โหไม่ได้ปะ
Dạt qua liền.
เขามีพนิษนะ
Tự nhiên thấy rạo rực trong người ta.
อ้าวแล้วโมทอสเปิดอย่างนี้
Enemy has been defeated.
ลึกเกินไปป้าออกฟลอเรนติโนตายปะไม่เป็นไร
Chả vô cái mỏ.
An ally has been defeated.
กระโดด ยิงยิงสวยเพื่อน
Enemy has been defeated.
แรกๆกันไปครับ คีบกลางเข้านะ
Nhảy nè.
เหมือนเพื่อนจะเอา dark ผมช่วยเอา dark ก่อนแล้วกัน
Đúng là khỏi tỉnh luôn.
ผมออกเป็นไอ้นี่ดีกว่ามั้ง
Sao? Xin miếng máu đi.
คีดีกว่ามั้งเอาคีไว้ก่อนนะ
Mấy người kỳ vọng gì không mà con bỏ.
ผมว่า นาคอสน่าจะอยู่แดงน่าช็อตเนี้ย
ป้อมเลนมังกรของเรา
เอาเจอโหยังกระโปเอาพนิดพลาดอย่างนี้เรียบร้อยครับเสร็จผม มาดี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 เอาให้มันไม่ตาย
Chả vô cái mỏ.
โอ้โห
Chả vô cái mỏ. Đỡ
มี skill อีก
Defeated. Ultimate.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยไม่โดน
Chả vô cái mỏ.
ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ อาร์ วี
Your team has
คลิปนี้น่าจะ เป็นคลิป
Chỉ cần đi chung, nhất
destroyed a tower.
คลิปแรกของเดือนเลยนะเนี่ยกระโดดปลาหอกร้อยเปอร์เซ็นต์อันติรัวรัวรัวเอาแล้วฉีดไปไหนแล้วน้องสาวเรียบร้อ
định sẽ chết chung.
ย
You have defeated an enemy.
เป็นไงโอ้โหดูออร่าดิมีออร่าสีเขียวด้วย
Sao? Xin miếng máu đi.
เวทต่อครับนาคอสน่าจะไม่อยู่นะ
Tự nhiên thấy rạo rực trong người ta.
สวย solo queue เลนบอลฮะ
An enemy has been defeated.
อย่างนี้ได้ป้อมชัวร์นะ
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
Né giùm cái.
Your team has destroyed a tower.
อ้าวนาคอสยังกระโดดมาอีก
Qua liền.
ไอ้นี่เองไม่เห็นเหรอพี่อยู่สองคนน่ะ
Tôi liều mạng với mấy người.
รัวรัวรัวเรียบร้อยเป็นไง
Defeated an enemy.
เอาห่อสลีปเอาให้ แล้วดูออร่าเขียวดิทุกคนดูดิ
Nhảy nè.
สวยนะ ไม่น่าเชื่อว่า อาร์ โอ วี จะแจก skin ได้สวยขนาดนี้นะ
Destroyed a tower.
Chúng là khỏi tỉnh luôn. Tự nhiên thấy rạo rực trong người ta.
มังกรได้นะ เพื่อน
Chả vô cái né giùm cái.
เกมค่อนข้างนำนะสิบสามต่อสองนะ
Đúng là khỏi tỉnh luôn.
โอเค
Làm giàu cho bạn.
อ้าวนาคอสกระโดดปลาหอกร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยเข้าหัวอย่างงี้ไม่น่ารอดครับ แต่โอ้โหแหลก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 
Chả vô cái mỏ.
แล้วเพื่อนเข้าต่อนะปลาเอาหัวไม่โดนปะไม่เป็นไร
Chả vô cái mỏ.
สวยครับโอ้แหลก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  เด็ดไม่ค่อยดีนะทุกคนนะ
Shut down.
สวยครับ
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
Chả vô cái mỏ.
เอาอาริสเดินดุมๆอย่างนี้
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อยเป็นไงล่ะ โอ้ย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 
Sao? Sao?
โอ้ยไหวนะเนี่ยช็อตนี้ผมว่าผมไหวนะเนี่ย นิดเดียว
Dạt qua liền.
สวย
Double kill.
อ๋อจะโดนใบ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 เป็นไงเรา
Destroyed a tower.
triple kill
Chỉ là do tôi quá mạnh thôi.
จับพี่ไปทันลอยน้อง อ้าวแหลมอย่าง นี้แหลมนี้โดนลุมนะ
Chả vô cái mỏ.
เรียบร้อย
Has been defeated.
ขอโทษ
Dạt qua liền. Xin miếng máu đi. Tự nhiên thấy rạo rực trong người ta.
ตอนนี้เลนเราแบบชนะทุกเลนนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาโอ้โห
Rau,
ปาไปทางนู้นเฉย
máu trâu đánh lâu cũng chết. Sao?
ผมน่าจะล็อกล็อกไอ้นี่ไว้อะ
Rau.
ล็อกเปอร์เซ็นต์เลือดน้อยมั้ง
Né giùm cái.
แล้วเพื่อนบวกโอ้ใจเย็นเพื่อนขอตี dark ก่อน
Đi chung, nhất định sẽ chết chung. Xin miếng máu đi.
ชิวๆครับผมตีเร็วอยู่แล้ว
Tôi có lòng, nhờ anh em có lòng.
อ่าแล้วเพื่อน บวก ไม่ไม่โดน ไปครับฟาร์มต่อ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สวยโอ้โหนาคอสไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ยนาคอสเนี่ย
Rau, né giùm cái.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Chân ngắn đi bộ mỏi ghê á.
ใจเย็นนะเพื่อนอย่าเพิ่งบวกนะขอฟาร์มก่อน
Xin miếng máu đi.
อ่ะเรียบร้อยโอ้โห double kill
Rau, chúng là khỏi tỉnh luôn.
ถอยมา
Chỉ nè.
triple kill โอ้โหอะไรครับนี้
Mấy người kỳ vọng gì ở một con thỏ?
เอาอลิส ปาหอกโดน ulti ยิงยิงยิงเรียบร้อยแตกเป็นไง
Tôi liều mạng với mấy người.
เจ๋ง แจ๋ว
Alo, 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 dậy đi mấy bạn ơi.
โอ้โห โคตร แรงสลิม
Alo.
สกอร์เรายังดีอยู่นะ เก้าหนึ่งห้า
Dạt qua liền.
รอดัก ผมว่านาคอสน่าจะมาทางนี้ โอ้แล้วมากันสองตัวเลย
Giả vô cái mỏ. Thỏ bảy màu, làm giàu cho bạn.
เฮ้ยเพื่อน นั่นมาฟ้าเรา
Rau,
อย่าทำอย่าง นั้น
rau, né giùm cái. Dạt qua liền.
โอเค เพื่อนหลบให้อยู่นะ
Tự nhiên thấy rạo rực trong người ta.
ฟ้าขึ้น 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 สวย หอกร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าหัวนาคอส ซอย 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 เรียบร้อยแตก
Giả vô, tự nhiên thấy rạo rực trong người.
นาคอสไม่ได้เล่น
Dạt qua liền.
เอาไว้โดนคลิป
Xin miếng máu đi.
ดูเลือดใหญ่มาเลยครับ
Rau,
โดน
rau, chỉ nè.
ซอย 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 ดู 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 ดูคิลัวเลเจนดารี่ เป็นไง ล่ะ
Không có ai gà hết, chỉ là do tôi quá mạnh thôi.
อาริสล้าง ครับ มาดิ มา ดิ มาดิ
Dạt qua liền.
พี่ฟูและไอ้น้อง พี่ฟูและไอ้น้อง โอ้โห เรียบร้อย หมดตี้อีสปอร์ต
Your team has destroyed a tower.
Sao?
ย้อนมาดิย้อนย้อนมาดิโอ้โหเรียบร้อยละลายละลายเร็วมากนาคอสนาคอสโอ้โหนาคอส
Sao?
An enemy has been defeated.
เกิดปุ๊บตายปั๊บ
Double kill.
ใจเย็นๆเพื่อนอย่าเพิ่งจบขอสามทางก่อน
Nhảy nè.
สตรีมเมอร์สามทาง
Né giùm cái.
Your team has destroyed a tower.
ถอยมาก่อน
ถอย
อ๋ออ๋ออ๋อพื้นไปวับนะบอ <laughs> โคตร toxic เลย
Dạt qua liền.
คาบอกเกมมิ่งเพื่อนมานี่คาบอกเกมมิ่งมานี่นี่ซอยซอยซอยเรียบร้อยโอ้โห จบเกมครับ
Your team has destroyed a tower.
เป็นไงสลิม
An ally has been defeated.
skin ใหม่ โคตรเท่นะ
Khả năng đặc biệt của tôi chính là không có gì đặc biệt giữa những con người đặc biệt.
เป็นไง กันบ้างครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของน้องสลิมนะครับ ส่วนวิธีการได้รับก็ตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะนี่ ก็จะลืมไปทำภารกิจนะครับผมอย่าเพิ่งรีบซื้อกันนะทุกคน skin แจกฟรีแน่นอนครับวันที่สามตุลานะแต่ถ้าใครรีบแบบอยากได้เร็วก็สามารถเอาส่วนลดไปซื้อได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม